เราบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่
เสี่ยนนท์มาถึงหอนแล้วค่ะ
พ่อแม่นางเก็บมาไล่
นั่นแหละคุณโยมนะ
เออ
เพราะว่าโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมติ
อุ้ยอุ้ยไปดูชุดไปดูชุดก่อน
โพองค์พระพุทธศาสนา
ไปดูชุดก่อนไปไหนคะไปไหนคะ
โพพ่อโพแม่เราก็บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรา
อ๋อนั่ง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  นั่ง เขารู้งานด้วยนะ คือว่ายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม โอ้ย เอ้ย หงายเลยอลิสหงายเลย
แล้วก็เสียบเนี่ยต้นไหนก็ได้จ้ะคนเดียวนะ เรามีน้อยเราก็ทำตามน้อยค่อยๆทำนะ
เฮ้ย อ๋อทำ
เอาเสียบด้วยลูกนะ
อ๋อเซ็นสัญญา
โอ้เงินตัวทอง หนักขนาดนี้หนูคนเก่งเนี่ยเสียบโพเงินโพทองทั้งสองข้างเลยนะแต่ละคนเนี่ยนะ ขอให้เรียนเก่งๆนะลูกหญิงลูกชายนะ
แต่ได้อยากไปดูไม่เห็นแล้วก็ถ่ายรูปทุกคนเขาก็อยากดูในโทรทัศน์ในอย่างเงี้ย
โอ้เพื่อนคนเจ้าคนนายคน จะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่เป็น
ค่ะ แม่
พอดีคุยกับสอนหนูเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อว่าจังไดกับน้อง
กว่าใครนะ จ้าขึ้นไปด้านบนเลยนะ
ที่จะเป็นแอดมินน่ะ
จะเวียนสามรอบก็ได้นะ
นี่ค่ะน้อง
ว่าบ้านเพิ่นว่าซั่น
พาลูกๆหลานๆเดินวนสามรอบ
ที่ก็สิถามเมื่อคืน
หรือไม่เดินก็ได้ไม่เดิน
สาวหน่อยมาฟังลำยายถาม
อ๋อที่เป็นบ้านเพื่อนพี่แป๋ว
ก็นำไปถวายด้าน
พี่แป๋วพี่แป๋ว
ในอุโบสถ
พี่แป๋วค่ะ
พี่แป๋วบอกผู้ยิ่งบอก
โยม
จ้า
ครับตัวยังไงพี่แป๋ว
บ่ฮู้จักเพิ่น
นี่บ้านเพื่อนนั่นนี่
นั่นแหละเพิ่นว่า
วนในอุโบสถเลยนะ
สอนหนูเพิ่นเลยบอกว่า
บ้านเพื่อนอยู่กลางวัด
แม่จะไปแสดงเดือนไหนค่ะ
สามรอบ
หาเดือนมีนานี่แหละค่ะ
มี
ไก่จ้อๆนี่แหละค่ะ
มีนา
ได้
มัน
บ้านไหนครับ
บวชนาคหมู่นะ
มีไหม
ไหนล่ะใบ
เพราะว่า
ไป
ใบสัญญา
บวชนาคหมู่พุทธตัว
ปีไหนปีนี้บอก
มีหน้านี่
โบสถ์ไป
มีนามีไหม
ปีนี้
ปีนี้แหละ
มอว่างมั้งนี่
คนบางท่าน
ว่างว่าล่ะ
ใบเนี้ย
เดี๋ยวเบิ่ง
มีลูกผู้หญิงก็มีลูกชาย
สงสัย เพิ่นเคลียร์เหรอมั้ง
เที่ยไป
บวชกันหนอ
เพิ่นอาจจะเคลียร์เหรอมั้ง
สงสัยพี่แป๋วเครียดละมั้ง
วันนี้เรามาบวชลูกก็เป็น
เคลียร์แล้วคุยกับซ้อนนุชแล้ว
เครียดแล้ว
อ๋อ
ก็บวชได้
คุยกันแล้ว
คุยแล้วนัด
ก็จะบวช
ว่างเรียบร้อย
เซ็นสัญญาว่างเรียบร้อย
โอ้เส้นแล้วเส้นไม่แม่นี่
เส้นเรียบร้อยแล้วโอ
ที่มาเซ็นมือนี่ล่ะ
้
ที่มาเส้นมานี่
มาหอดไอ้มาวางมัดจำ 30,000 เนี่ย
มาบวชนาคคนละองค์บวชคนละลูก
โอ้
เอาละ
โยม
แสดงว่า
ครับผม
บวชนาค
คิวหลุด
นาย
ว่างมาจับ30,000 คะแนนแล้วค่ะ
พอเห็นน้องเพิ่นให้
มาว่างมัดจำ 30,000 คะแนนครับผม
หลานนั่นแหละจะได้ทำการอุปสมบท
30,000 คะแนน
เมื่อคืนคุยกับน้องแดนเซอร์นั่งน้ำกันก็เลย
บรรพชาอุปสมบทนะบวช
บ้านหินลาด
ถามว่า
หมู่กัน
ครับผม
อันมีคิวว่างบ่ลูกหลาเอาสั่น
โยม
ใหญ่มาจากร้อยเอ็ดคุณได้ใหญ่มาเบิ่ง
ชัยภูมิ
เนาะอันหลานเพิ่นเลยบอกว่าอัน
อ๋อไปชัยภูมิ
อยู่ชัยมาจากชัยภูมิแม่นี่
ว้า
วันที่4หนูจะแสดงอยู่ตรงที่อำเภอเมืองใช่ไหม
ใช่
ชัยภูมิแต่ของยายนี่จะอยู่บ้านเข้ามันห่างกันแค่
จ้ะอ๋อ
บ้าน
30 กิโล
คิวหลุดมั้ง
เข้ามันบ่แม่
อำเภอบ้านเข้า
ไอ้เบส
โอ้อำเภอบ้านตำบลบ้านเข้า
ใช่ไหม
โอ้บ้าน
บ้านที่เขาไปนั่นล่ะบ้านเขา
เข้า
บ้านพนนท์
บ้านเข้าเนี่ยอ่านยากๆเลย
บ้านเขา
บ้านเขา
มัน
เอานั่งเลย
บ้านข้าว
เขวาอะไรเขาเอาตอนนั้น
เอวา เอวา
โอ้อ่านยาก
อันนี้เฮ็ด
ก็ยัง
หินลาด
เย็บมาไล่ผู้ใดคะเนี่ย
หินลาดแล้วครับ
อ๋ออันนี่ดาว
เป็นมา
ลุงมา ค่ะน้องมะนาค่ะ
อ๋อ น้องมานะ
วันนี้มาเห็นเนี่ย
นี่ก็ไปขึ้นบ้านใหม่มาเมื่อวานนี่
บ่ได้ไป
ครับเปิดคะแนนครับวันนี้จะมา
ก็
มัดจำไว้
เราก็ทำตามภาษาเรานี่แหละเนาะ
ค่ะ
คนที่รับเขาก็ภูมิใจนะพวกนัก
เท่าใดก็ ภูมิใจหมดแหละค่ะ
ศิลปินเขาภูมิใจนะให้อะไรนิดหน่อยเขาก็ภูมิใจเหมือน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ให้นิดๆน้อยๆเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะแม่
เรานี่แหละ
เพิ่นก็ดีใจแล้วค่ะ
เนาะ
เราก็ ไม่ได้ว่าแต่เขาก็มี เราไม่มีเท่าเขาหรอกนะแต่คนเรามันอยู่กับน้ำใจ
อืม
น้ำใจครับผมน้ำใจเขามีหลายก็น้ำใจเขามีหลายเหมือน
รักมากให้มากค่ะ รักมากก็ให้มาก
กันสายเพิ่นมาอีกแล้วเด้อสายเพิ่นน่ะ <laughs> สายเพิ่นมาอีกแล้ว
ปวดท้อง
เออสายมาอีกละ
เข้าห้องน้ำแท้บัด
เอาหน้ามันแล้วเขาน้ำมาล่ำพุ่นน่ะ
วันนี้ก็เลยว่าเออจะได้ไปอ้าวเพิ่นอุ้งอิงเพิ่นไปได้เช็คเช้าบ่ค่ะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวค่ะบ่ทันถึงเวลาค่ะ
เดี๋ยวกลับมาท่านได้แล้วท่านได้แล้ว
ขนาดเดี๋ยวบอกว่า
ขึ้นอยู่ค่ะ มื้อนี้น่าจะขึ้นอยู่
ว่าอุ้งอิงเช็คเช้าจังจะไปขอจับมือเพิ่นเลยว่าจังซี่ เดี๋ยวพออันนี้
งานหยังคะที่จ้างไปสาวน้อยวันที่ 5 มีนานี่
งาน
มึงแจกเขาบ่นี่
ทำบุญไข่เขา
มึงแจกเขาตัวนี้เห็น
บุญแจกข้าวบ่ค่ะ
แก่เขา ค่ะ
อืม
แล้วมือเหรียญมันที่ซีแก่เขาบ่
ครับ
บ่รู้
บ่รู้คือกัน
บ่รายละเอียด แต่ว่าไปอยู่
เพิ่นว่าถ้าอ้อมสังกะสีนี่เพิ่นจะบ่ให้
อ๋อ
เพราะว่ามันใกล้กันสอนนุชว่าถ้ามือวันที่4อ้อมสังกะสีนี่เฮาน่ะจะบ่ได้
อ๋อ อืม
กลัวเขาไม่มาดู
ก็เออแม่นเขาก็ต้องถ่าวันที่5 จังซี้นะ
อ๋อแม่นอยู่ เออเขาก็ต้องถามวันที่ 5
พอดีเพิ่นก็เลยเช็คทางนี้ก็ว่าได้
อืม
ก็เลยโอเคคุยกันมื้อเช้านี่ล่ะขอ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้างานฟรีงานฟรีก็อาจจะได้
เออ
จ้า สาธุสาธุคุณโยม
จังหมู่เฮาก็ทาน
<chuckles>
<laughs> งานฟรีคือเขาคือตลกว่าล่ะคันงานฟรีคนหลายๆคือว่า
เรื่องการมาแล้ว
เออ
<laughs>
อันนี้มาจากชัยภูมิแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นก็
หรือจั่งใดเนี่ย หรืออยู่บ้านนี้
บ้าน แม่มาจากร้อยเอ็ด
อ๋อ อ๋อ มาจากร้อยเอ็ด
มาบ้านพี่สาว
โอ้
อ๋อค่ะ
มาฟังลำสาว
เวทีสาว
อ๋
น้อย
น้อยเชิดแล้ว
อ
บัดนี้ก็เลยคุยกับหลานมา มื้อนี้
แดงแป๊ดเลยนะ
ยายมาฟังลำ
อืม
มื้ออื่นสิเบิ่งสาวน้อยแม่มาหาน้องมานะเลยว่า
เหรอ ค่ะ
ก็เลยว่า
ไป มื้อวานพวกหนูก็ไปมา
ปิดทองเสร็จแล้วก็
บ้านโอ๊ย เป็นตาภูมิใจคัก
ปิดพระป่ากันโยมกันโยมนะ
อือหนูเห็นแล้วหนูน้ำตาไหลนำน้องมานะ
แม่นบ่ได้อิจฉาเพิ่นเด้เอาฟังเพิ่นเว้าก็แค่น้ำตาไหล
พระป่ามหากุศล ทอดป่าสร้างโบสถ์กันนะกันโยม
ค่ะ เพราะว่าจากน้อง จากแบบไปเบิ่งบ้านที่น้องอยู่แหมค่ะ
เนาะ
แล้วก็เบิ่งบ้านใหม่น้องแหม
ก็เบิ่งตั้งแต่ที่แรกเนาะ
พวกเราจะก็ทำไป
แม่นค่ะ
ตั้งแต่พื้น
อัน
นะ
ที่ดินอยู่พุ่นน่ะ
แล้ว
แม่น
บัดนี้โตเพิ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นเป็นนักเรียนเพิ่นไปร้องเพลงอ่ะ
ก็ทำไปแล้วก็สุดท้ายปลายบุญนะกันโยม
เออ <chuckles> นั่ง
แต่ว่าดวงเพิ่
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ก็จะ
นดีเด้เนาะ
ดวงดี
ได้ตังถวายฝายกันแหลกกันนะกันโยม
FC หลาย แต่ว่า FC เพิ่นมากรุงเทพก็ดีดีเนาะ ดีอีหลีเด้อยาย
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
ค่ะแม่น
อิสา
กัน
อิสาว่าเพิ่นดี
เพราะว่าบุญใหญ่บุญโต
ฮัก ฮักคือจังลูกเจ้าของ
นะกันโยม
มื้อนี้เจ้าภาพ
นี่
นะ
ใหญ่เพิ่นสิมาเซ็น
ค่ะ จ้ะ
เพิ่นบ่ได
สัญญา
ฉลองโบสถ์นะ
เซ็นสัญญา
้รังเกียจเนาะ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
แม่นค่ะ มื้อวานพวกหนูไป
โยม
นางก็ต้อนรับดีดีนาง
บางทีปีครั้งนาทีปีหนที่พวกเรา
ไปขึ้นบ้านใหม่น้อง
ญาติ
จะได้มีโอกาส
ชัยภูมิ
มาร่วมกันเฉลิมฉลองโบสถ์ไฟกันนะคุณโยมนะ หาได้ยากละคุณโยมนะ
บรรยากาศสาดเต็มพื้นที่แล้วค่ะ
บางทีบาง
ได้นั่งแล้วบ่อยาก
เดี๋ยวจักอัน
ครั้งเนี่ยก็จะหาวัดนี่
ให้ ศิลปิน
คน
จะชุมพรนะคุณโยมเอ้
เพิ่นมาหลายๆก่อนจังสิไปสิไปเบิ่ง
ย
จ้า
เด็กหน่อยอยากไปเบิ่ง
ต้องวิ่งรถนะคุณโยมหลาย
อ๋อไปเบิ่งข้างหลังเวทีบ่
ว่าอยากไปเบิ่งพ่อใหญ่แหลม
ร้อยกิโลคุณโยมนะ
อ๋ออยากเบิ่งพ่อใหญ่แหลมผู้ใด
ก็อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อใกล้ๆกันบ่เดี๋ยวเราอยู่นี่แหมคือบ่ย่างไปหาเรานี่
ส่วนมากเขาจะจัดช่วงเทศกาลนะคุณโยมอ๋อ
นี่อยู่หลังครัวนี่แหม บ่ คนเราอยู่หลังครัว
ก็ย่างไปหาเราโลด
ส่วนมากนะ
บ่เออ
อย่างบ้านช้างนี่มีเยอะอยู่
เลยบ่ไปหา
เอาคือว่าไปหาเราอยู่เดี๋ยวนี้
คุณโยมนะช่วงเทศกาลปี
อัน
ย่างไปโลด
ใหม่ตรุษจีน
นี่บ่ไปเพิ่นไปพร้อมกันกับหมวดยาย
อ๋อ
บางคนก็เดินสายปิดทองกันเก้าวัดคุณโยมนะ
เพราะว่าไปพร้อมกันไปก็มันนี่มันยังมีสิทธิ์
ในแต่ละเทศกาลนะใน
หลังเวที
หลังเวทีเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อน
แต่ละวัน
เขาไปทางในมันก็จังสิเห็นศิลปินจังไป
พี่ได้อครับประตูอยู่ทั้งพี่เด้อ
เราต้องไปหาน้องมานะเพราะว่า
มาเซ็นสัญญาด่วนเลยค่ะหลังเวที
เอาของไปให้น้องมานะ
วันที่5 มีนาค่ะ
เดี๋ยวเพิ่น
เขายังไม่เลิกไงเขายังไม่ลง
ท่านได้มา เพิ่นท่านมา มาแต่เสียนนท์เสียนนท์ยังมาเปล่ามาเบิ่งเครื่องเสียงเพิ่น
จ้า ตอนนี้สาวน้อยของเรากำลังลองไฟอยู่
เดี๋ยวนวล เบิ่งในโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่เนาะ มาดูตัว
แต่เสียงยังไม่มา
จริงแล้วเด็กน้อยเนาะน่ารัก ยายว่าวะ
ลูกสาวจะติดพระป่าให้หลวงตานะ
ไอจูก็เหมือนกัน
จ้า
ถ้า100 บาทหลวงตาจะแจกเหรียญให้นะ20 บาทหลวงตาก็แจกเหมือนกันแต่แจก นี่ผ้ายัน
ใจ
มาเซ็นสัญญานั่นเลยค่ะพี่น้อง
รองได้ เก้าขอดยอดพระคาถา
รักสาวน้อยค่ะ
มาจำ 30,000
เป็น FC สาวน้อยแต่โดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยายก็
ผ้ายันหลวงปู่ดำนำโชคเอาไปติดที่ร้าน
เบิ่งน้องมานะตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่
เออ
ค้าร้าน
แม่ก็เบิ่งแต่ที่
อ๋อ
ขายนะ
แรกตอน
FC
มา
ที่
มานะค่ะ
รับทางนี้ลูก
อันอุ้งอิงไปรับน้อง
นี่น้องช้าง
เอ
นั่นล่ะ
ได้ผูกแขนนี่อ้าวแบมือ
อค่ะ อืมมาทำสัญญาค่ะ
แต่ช่วงนั้น
สุริสุบานามัสเดชความที่บอลสารเดชกำลังเทศ
บ่ทันได้มีจังซั่นจังซี่เนาะ
อืม
เดชเดชวินตังพิพิการเยี่ยมเชียง
เพิ่งจะมามีตอนที่ว่าของบอสโจเท่านั้นแหละพวก
เออค่ะ
นะขอให้คนเก่งๆนะลูก
ก็บ่เคยเบิ่ง
ค่ะ
หมอลำหลายคณะก็บ่เบิ่ง
นะโตขึ้น
ค่ะ
เป็นเจ้าคนนายคนนะ
เบิ่งแต่อันนี้ ผู้เดียว
ค่ะ
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
เออ
บ่แม่นหมอลำครับ
อ้าวโยมแม่มาแล้วโยมแม่นะ
เป็นยูทูบไปนำมา
อย่าบ่เป็นหยังนั่งนำกัน
เนี่ย อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
นี่ล่ะหม้องนี้เห็นชัดเลยนี่
นะ
แม่นค่ะ
มาทางนี้โยมแม่นี่เดี๋ยวจะ
ย่านเขาเวทีบ่ถึงเด้ มันสิได้แย่เข้าไปบ่
ให้เลข3 ตัวนี่อยู่ในธูปนี่แหละ
<chuckles> ค่ะฝากชมคลิปด้วยค่ะ
ให้ท่าน